สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูนะครับ การเสียบยอดมะเดื่อฝรั่งนะครับตอใหญ่นะครับ อันนี้ใหญ่จริงๆนะครับ ประมาณ ดูนะครับ น่าจะประมาณเท่าแขนได้นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะอยู่ประมาณสักเกือบสิบเซนนะครับ นี่เราเป็นขุดตอขุดนะครับ ตอขุดนะครับ อ่ามันมีการเสียบนะครับ นี่เราเสียบแบบลอกเปลือกนะครับ สังเกตว่ามันจะมีที่เสียบแล้วไม่ติดนะครับ ที่ติดมาสองกิ่งนะเราเสียบสี่กิ่งนะครับ ติดมาสองนะครับ แต่ว่าที่ติดก็ไม่ได้จะ แผลก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเรา ไม่ได้ปาดให้เลยหัวตอขึ้นมานะครับ ต่อไปนะครับ ถ้าจะเสียบต้องให้แผลนี่เลยหัวตอนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะได้กลืนหัวตอเข้ามา แล้วกิ่งจะไม่หักนะครับ มันจะมันจะสมานเนื้อได้เร็วนะครับ ส่วนอันนี้เราเป็นเสียบจาก ยอดที่แตกมาจากตอนะครับ อันนี้เสียบเป็น แอล ดี เอ ไว้นะครับ มีบาลาเน่นะครับ แล้วก็ตัว นอสทาโนนะครับ อันนี้เราเสียบที่ตอ ที่เป็นกิ่งแตกออกมาใหม่นะครับ อันนี้เราเสียบที่หัวตอนะครับ ดูแผลนะครับ ดูแผลนะครับ แผลก็จะประมาณนี้นะครับ คือ ถามว่าแน่นไหมก็แน่นนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะ อนาคตไม่ค่อยดีนะครับ แต่ว่าเราจะเลี้ยงนะครับ เลี้ยงเอายอดนะครับ เพื่อไว้ขยายพันธุ์นะครับ เลี้ยงเอายอดไว้นะครับ นี่คือการเสียบตอใหญ่นะครับ มะเดื่ออุทุมพรนะครับ เป็นมะเดื่ออุทุมพรนะครับดูจากแผลนะครับ แผลก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยเราเสียบนะครับ ไม่ติดนะครับ อีกฝั่งหนึ่งไม่ติดนะเพราะเราเสียบพร้อมกันสี่กิ่งเลยนะครับ สี่ยอดนะครับ ก็ติดมาสองยอดนะครับ ส่วนถ้าใครจะลองเสียบแบบถ้าสองยอดคนละฝั่งก็น่าจะติดนะครับ อันนี้เราลองเสียบทีเดียวสี่กิ่งเลยนะครับ คือถ้าสี่กิ่งเสร็จปุ๊บเนี่ย ปัญหาก็คือถ้าถ้าเราไม่ ไม่สามารถทำติดได้ในครั้งเดียวนะครับ มันจะต้องมีการเสียบซ่อม ซึ่งพอเสียบซ่อมแล้วนะครับ เวลาเราพันพันใหม่นะครับ จังหวะที่เราปาดแผลลงไปเนี่ย พื้นที่มันก็จะไม่ไม่เหมาะสมหรือไม่ไม่ได้เหมือนครั้งแรกนะครับ เพราะว่า ระยะการระยะการปาดเนี่ย มันจะไม่ได้ระยะเท่าที่ดีเท่าที่ควรแล้วนะครับ มันเป็นการบังคับต้องต้องเฉือนแผลนะครับทำทำให้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ส่วนนี้เราเสียบแบบฝานบวบนะครับ ฝานบวบนะครับอันนี้ก็จะติดนะครับ เริ่มเริ่มแตกยอดแล้วนะครับ เสียบมานานแล้วนะครับ อันนี้ อันนี้เป็นนอสทาโนนะครับนอสทาโน นะครับ ส่วนยอดที่กำลังแตกเรา เราเลี้ยงกิ่งละหนึ่งยอดนะครับ เพื่อให้มันพุ่งขึ้นไปนะครับ แต่เรื่องพุ่งนี่พุ่งดีอยู่แล้วนะครับ อุทุมพรมีแรงส่งดีนะครับ ด้านล่างนะครับ ดูครับแน่นนะครับ รากน่าจะเต็มกระถางแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้มีกิ่งออกมานะครับ ถ้ามีแขนงออกมาแล้วก็จะเสียบเสียบเป็นกิ่งน่าจะดีกว่านะครับ ส่วนอันนี้เราก็ต้องปล่อยไว้ตามนี้นะครับ อาจจะมีการผูกเชือกตรงนี้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะ ไม่ให้ โค่นนะครับ ไม่ให้โค่นฉะนั้นแล้วเนี่ยกิ่งเราจะไว้ไม่สูงมากนะครับ เพราะว่า ถ้าในที่โล่งเนี่ยอาจจะโค่นได้นะครับ อันนี้เราเสียบไว้สามสายพันธุ์นะครับ เป็นการทดลองในการเสียบนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองเสียบได้นะครับ อุทุมพรเสียบตอใหญ่นะครับ แต่ถ้าลงดินแล้วเสียบเนี่ยก็จะพุ่งเร็วมากนะครับ อันนี้เป็นการทดลองใน ในเข่งนะครับ ส่วนใหญ่เราจะจะจะอยู่ในเข่ง เพราะว่าพื้นที่เราจำกัดนะครับ เราไม่สามารถที่จะไปลงพื้นที่ใน ที่โล่งได้นะครับ เพราะว่าติดเรื่องของพื้นที่จำกัดนะครับ เราก็เลยทดลองในเข่งทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สายพันธุ์ไหนๆก็แล้วแต่ แต่ว่าเราจะใช้เป็นตออุทุมพรส่วนส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่า จะมีคุณสมบัติคือทนน้ำได้ดีนะครับ อยู่ในในพื้นที่ชื้นแฉะได้นะครับ หน้าฝนเนี่ยสบายๆเลยนะครับ ไม่จำเป็นนะครับ แต่ถ้าเป็นพื้นที่อื่นก็อาจจะเลือกใช้ตออื่นได้นะครับ เป็นอิรักกี้ เป็นอิตาลีป่าได้ทั้งนั้นนะครับ ได้หมดเลยนะครับ สำคัญก็คือ การเสียบเท่านั้นเองนะครับว่า เราต้องเลือกสายพันธุ์ที่เข้ากันได้ดีนะครับ อย่างอุทุมพรก็จะมีสายพันธุ์ที่เข้ากันได้ค่อนข้างเยอะนะครับ เข้ากันได้หมายถึงว่า ก็ เสียบตรงเลยนะครับ โดยไม่ต้องผ่านล่ามนะครับ ส่วนที่ต้องผ่านล่ามก็มีหลายตัวเช่นเดียวกันนะครับ อย่างที่สวนก็ที่มีผ่านล่ามก็จะเป็นพวก เอ่อ บี เอ็น อาร์ แล้วก็ บี เอ็ม เค เค พวกนี้นะครับ ยังต้องผ่านล่ามอยู่นะครับ เพราะพวกอื่นเนี่ยมันตรงได้มีเกือบเป็นร้อยสายพันธุ์เลยนะที่อยู่ตรงได้นะครับ ก็จะมี สนใจก็ทักมาถามได้นะครับ พันธุ์สายพันธุ์ไหนที่อยู่ตรงได้นะ เพราะว่าเราเก็บข้อมูลไว้พอสมควรนะครับ แต่ว่าบางทีในพื้นที่สาธารณะไม่อาจลงไปได้ เพราะบางที บางท่านอาจจะ อาจจะมองว่าบางตัวอาจจะยังไม่ติดนะครับ แต่ว่าเรา ใช้วิธีการเก็บข้อมูลจากเพื่อนสมาชิกบ้างอะไรบ้างนะครับ อันนี้คือ เป็นการเก็บนะครับ เก็บข้อมูลนะครับ สวัสดีครับ